จะพามาดูอะไรนะคะ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห ที่อยู่ริมรั้วเนี่ย ก็แค่คิดว่า เอ่อ เดินมาดู ต้นมะม่วงหาวที่มันกำลังออกลูกใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ มาเห็นนี่ มีรังนกอยู่ตรงนี้ ตรงต้นมะม่วงหาวเนี่ยค่ะ มีรังนกอยู่ด้วยอ่ะ แล้วจะโงกดู มีไข่นกอยู่หนึ่งใบค่ะ ไม่รู้ไข่นกอะไร นะคะ เนี่ยอยู่ในรังมีหนึ่งใบรังเล็กๆ อืม แม่นกก็คงจะตัวไม่ใหญ่หรอกไข่แค่เนี้ย เดี๋ยวจะรอดู ว่าจะฟักออกมาเป็นลูกนกอะไร เดี๋ยวค่อยสังเกตว่าแม่นกคือนกอะไร ตอนนี้แม่คงไม่อยู่ แอบมาดู น่ารักดีอ่ะ นี่ค่ะ แม่ นกประหลอด แม่นกประหลอดเนี่ย ขี้ตกใจ กกไข่อยู่ได้ยินเสียงอะไรนิดหน่อย บินออกมาจากรัง มาเกาะอยู่ตรงสายไฟฟ้าเนี่ย ไปละ ฝนตกเปาะแปะนะคะ แม่นกประหลอดสวนกกไข่อยู่ในรัง ไม่ไม่ทิ้งรังไปไหนเพราะกกไข่อยู่ ฝนตกปล่อยๆอยู่เนี่ย ทุกทีเปิดประตูออกมาจะบินหนี แต่ตอนนี้พอฝนตกอ่ะเขาไม่หนีนะ เออเขานอนกกไข่อยู่นั่นไง เห็นชัดเลย ย้ายมะเขือมาไว้ข้างบ้านค่ะ มาไว้ตรงฝั่งเดียวกันกับที่เป็นแปลงผักสวนครัวขวามือนะคะ ก็ เอ่อตรงนั้นพอดีมีนกปรอด มาทำรังอยู่ตรงต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ ซึ่งมันใกล้กับแปลงมะเขือพอดี ก็ ย้ายออกมาแล้วเดี๋ยวปลูกดอกไม้สวยๆ ไว้ตรงนั้น กลัวเข้าไปทำมะเขือบ่อยๆแล้วเดี๋ยวเออนกเขาจะไม่กกไข่ ก็สงสารเขาอีกเขาฟักไข่อยู่นะคะ เอาดินใส่กระถางเมื่อกี้ เติมดินให้เอ่อมะเขือที่ย้ายมาค่ะ กระเด็นเข้าตา เจ็บเลย โอ้ยไม่ไหว ย้ายมะเขือมาจากหน้าบ้านนะคะ แปลงที่เห็นนั่นแหละ กำลังติดลูกกำลังออกดอกด้วย ไม่รู้จะโทรมไหม แต่ก็จะพยายามรดน้ำบ่อยๆ เพราะว่าตรงนั้นเพิ่งเห็นว่ามันมีเอ่อ รังนกปรอดสวนอยู่ ซึ่งกำลังฟักไข่ ก็พอเข้าไปบ่อยๆ แม่นกก็บินหนีตลอด ก็ไม่รู้ เห็นเขาบินหนีตลอดแล้วเดี๋ยวกลัวเขาจะไม่มาเอ่อฟักไข่อะค่ะ ก็เลยย้าย ย้ายเอ่อมะเขือ มาอยู่ตรงข้างแปลงผักสวนครัวข้างบ้านตรงนี้แทน ตรงนี้เป็นแปลงผักสวนครัวข้างบ้านนะคะ อ่าติดกับห้องครัวเนี่ยค่ะ ห้องครัวอยู่ข้างหลัง อันนี้เป็นดอกอัญชันที่ปลูกไว้นานแล้วล่ะ เป็นปีแล้ว ได้ใช้อยู่บ่อยๆ แล้วก็เป็นข่า นี่ตรงนี้เป็นข่าอยู่หนึ่งต้น ก็เอามาปลูกก็เป็นต้นเล็กๆอะค่ะ อ่า แล้วตรงนี้ก็เป็นอ่าพวกกะเพราพวกยี่หร่านะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นมะเขือพวงกำลังโต แล้วเดี๋ยวที่ตรงนี้กำลังว่างอยู่ เดี๋ยวว่าจะเอาพวกโหระพามาลงตรงนี้ อันนี้เป็นกะเพราแดง ตรงนี้กะเพรามันมางอกเองนะคะ ก็ทิ้งไว้จะได้ใช้ ที่ตั้งใจปลูกนะคืออยู่ข้างใน แต่ว่าเอ่อตรงช่องตรงนี้ค่ะ มันติดกับ ที่เป็นหลุมๆเห็นไหมคะ มันคือร่องน้ำพอดี คือชายคาค่ะ น้ำจากชายคามันลงมาตรงนี้พอดี มันก็เลยทำให้ต้นกะเพราที่อยู่ตรงนี้ไม่ไม่งาม แล้วมันก็จะเอ็น แล้วทีนี้เอ่อมันก็มางอกเองอยู่ข้างนอก ตรงริมริมอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งไม่โดนน้ำจากชายคา ก็เลยอ่าเว้นไว้ ให้มันโตนะคะ เพราะตรงนี้ดูมันจะโอเคมากกว่า ถึงมันจะอยู่ติดทางเดินไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ธรรมชาติจัดสรรให้เอง อันนี้เอามะเขือออกไปหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ เพราะว่ามีรังนกอยู่ตรงเอ่อ มะม่วงหาวที่เห็นลูกแดงๆชมพูอยู่นั่นแหละค่ะ ใกล้ๆกัน ก็เลยกะว่าเดี๋ยวทำแปลง ตรงนี้ปลูกเป็นเอ่อดอกกุหลาบมอญแทนแล้วกัน จะได้ไม่ต้องเข้าไปยุ่งอะไรกับมันมากมาย สงสารนกมันค่ะ สงสัย จะซื้อกาบมะพร้าวมาไม่พอค่ะ ต้องซื้อเพิ่ม คือ ดินที่จะใช้ปลูก เอ่อ กุหลาบมันจะต้องผสมกับมะพร้าวด้วย มันจะดินล้วนๆไม่ได้ค่ะ สงสัยต้องซื้อเพิ่มอีกหน่อย แม่ปลูกกุหลาบอยู่หน้าบ้านนะลูก โอ้ย เลอะเทอะหมดแล้ว คือ เอากุหลาบมาปลูกแทนนะคะ ปลูกแทนมะเขือ ก็จะได้แบบว่าไม่ต้องไปยุ่งกับมันบ่อยๆ ก็แค่ดูแลบ้างนิดหน่อย นกปรอดสวนมันจะได้ไม่ตกใจ กลายเป็นดงกุหลาบไปแทน แต่ว่ายังไม่ครบค่ะ เออ กระบะเนี่ย มันปลูกได้เก้าต้น ตอนนี้ได้มา แปดต้น ขาดอีกต้นหนึ่งค่ะ ปลูกกุหลาบมอญ ชอบที่มันหอมแล้วก็สวย แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ กุหลาบมอญคือกุหลาบไทยนะคะ แต่หอมมาก อันนี้ก็ยังขาดอีกหนึ่งต้น เลอะเทอะหมดทั้งตัวแล้ว ก็เดี๋ยวต้องหามาอีกหนึ่งต้นค่ะ ขาดตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มุมขวามือตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยขาดหนึ่งต้น ตรงนั้นก็ปลูกได้ไปแปดต้นละ แถวละสาม ข้างหลังสาม แต่ปลูกไปสองสีนะคะ กุหลาบมอญเหมือนกันก็จริง แต่ว่ามันเป็นสองสีอยู่ คือสีชมพูอ่อน แล้วก็ เป็นสีชมพูเข้ม เกือบแดงนะคะ กุหลาบมอญมันจะมีอยู่สองเฉดสี แต่ว่ามันมีลูกผสมอยู่ด้วย ลูกผสมมันก็จะหน้าตาแปลกๆจากต้นพ่อต้นแม่มันไปนิดนึง อันนี้ก็รอดูว่ามันจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ นี่ค่ะมือ แล้วก็ เหงื่อท่วมตัว จะเป็นลมค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ ไปอยู่กับช่องนางไพรอีกนะคะ แต่สภาพวันนี้ ไม่รู้ว่านางไพรหรือว่าลูกหมาตกน้ำ <laughs> คือ คือเอ่อ วันนั้นเดินไปเด็ด ลูก มะม่วงหาวมะนาวโห่มากิน แล้วก็เอ๊ะ เห็นรังนกมันก็อยู่ตรงนั้นพอดีตรงต้นมะม่วงหาวนั่นแหละรังนกเล็กๆ ก็เลยชะโงกหน้าไปดูก็เลยเห็นว่าอ๋อมันมีไข่นกอยู่ แต่ตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าไข่นกอะไร แต่พอสักพักหนึ่งถึงจะรู้ว่า อ๋อมันเป็นไข่นกปรอดสวนดูเหงื่อนะคะ ท่วมตัว หมดสภาพ แล้วเสร็จแล้วก็เอ่อพอเราเข้าไปใกล้อ่ะแม่มันก็จะบินออกจากรังเพราะมันตกใจใช่ไหมคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออถ้าเราปลูกมะเขืออยู่ตรงเนี้ย เอ่อเราก็ต้องเข้าไปดูมันบ่อยๆ ไปเด็ดมะเขือบ้างไปทำนั่นทำนี่บ้าง ซึ่งมันก็ อาจจะทำให้แม่นก ไม่กล้ามา ฟักไข่อะไร ต่อก็ได้ใช่ไหมคะ ก็เลย อืมมีความรู้สึกว่าควรจะย้ายมะเขือไปไว้ในกระถางข้างบ้าน ก็เมื่อกี้ไปย้ายมา ก็ย้ายมะเขือ กำลังออกลูกออกดอกด้วยค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะกระทบกระเทือนสักขนาดไหน เพราะย้ายมันตอนโต แล้วก็ย้ายไปใส่กระถางข้างบ้าน แล้วก็รีบรดน้ำก็ต้องดูแลเยอะหน่อย เพราะว่ากลัวมันตาย แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าตายก็เดี๋ยวปลูกใหม่ ก็อยากให้นกมันได้ อยู่ให้แบบว่า สบายใจ นะ ก็คิดแบบนี้นะคะ ตักซีดตักเซียวเนี่ย <laughs> เหนื่อย <laughs> หมดสภาพเนี่ยเนื้อตัวมีแต่ขี้ดินนะคะ เปียกหมดเนี่ย เหมือนอาบน้ำเลยเนี่ยเสื้อ ให้เห็นแค่นี้พอ เพราะตอนนี้เสื้อเปียกหมดแล้ว หมดสภาพมีทั้งขี้ดินทั้ง เหงื่อน้ำไม่รู้ละน้ำรดน้ำต้นไม้หรือเหงื่อเต็มไปหมด รองเท้าก็ รองเท้าบูทก็มีแต่ดินเดี๋ยวต้องไปเคาะไปล้าง ไม่ไหวแล้ว เพราะว่าวันนี้ฝนตกด้วยอะไรด้วยแล้วก็เลยย่ำไป แต่ว่าต้องไปหากาบมะพร้าวมาเพิ่ม เพราะว่าการปลูกกุหลาบ มันต้องผสมกาบมะพร้าวเยอะๆหน่อย มันจะใช้ดินแบบเยอะๆเหมือนปลูกต้นไม้ธรรมดาไม่ได้นะคะ กุหลาบ แต่ตรงนี้ก็โอเคปลูกกุหลาบได้พอสมควร บางต้นก็ซื้อมาใหม่ บางต้นก็เอามาจากหน้าบ้านที่วางอยู่หน้าประตูรั้ว จริงๆแล้วแดดหน้าประตูรั้วน่ะมันทำให้กุหลาบสวยกว่าแดดในบ้านมันจะน้อยกว่าหน้าประตูรั้วแต่ว่าตรงนี้มันก็พอมีแดดนะคะ มันก็พอปลูกได้แหละ นะไม่ถึงขั้นไม่ออกดอกหรอกแต่ว่าอาจจะน้อยกว่าที่อยู่หน้าประตูรั้วนิดนึงประมาณนั้นนะคะ ก็ก็ลองดู เพราะว่าถ้าเป็นกุหลาบปุ๊บเนี่ยมันก็เข้าหมวดหมู่พอดีตรงนี้มันเป็นสวนหย่อมอยู่แล้วการเอามะเขือมาปลูกในกระบะอันนี้จริงๆแล้วมันก็ มันก็แตกต่างอะนะแปลกแยกเพราะจริงๆแล้วแถวนี้มันก็เป็นไม้ดอกไม้ประดับทั้งนั้นก็เลยเอามะเขือไปไว้ ฝั่งที่เป็นผักสวนครัวโดยตรงอ่ะมันก็เข้าพวกนะคะ ก็ รอดูว่ามันจะเป็นยังไงก็ต้องประคบประงมตอนนี้ทั้งทั้งมะเขือ ทั้งดอกกุหลาบตอนนี้ต้องดูแลพอๆกัน เพราะกระทบกระเทือนทั้งคู่ ก็ขาดอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวต้องไปหาให้ครบ ต้นหนึ่งก็เป็นเก้าต้นพอดี ก็ไม่ไหวหมดสภาพแล้วค่ะวันนี้ จริงๆแล้วนี่เดี๋ยวเสร็จเรื่องนี้ก็ต้องไปเข้าครัวต่อแต่ว่าสงสัยต้องไปอาบน้ำก่อนนะคะ ไปเข้าครัวสภาพนี้ไม่ไหว <laughs> เน่า <laughs> หมดสภาพ <laughs> เอ้ยหมดวันเหนื่อยค่ะ ไผ่ก็เรียกอยู่เรื่อยอ่ะบอกแม่ทำนอกบ้านแม่ทำนอกบ้านก็กว่าจะย้ายมะเขือไปปลูกได้กว่าจะย้ายกุหลาบมาปลูกนี่หรือว่าเอาที่ซื้อใหม่มาลงผสมไปทั้งหมดแปดต้นมันก็ไม่ง่ายนะ แซะดินแซะอะไรอีกแล้วก็รดน้ำรดท่า ดูเหงื่อซกท่วมตัว โอเคนะคะเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนหมดสภาพแล้วค่ะสวัสดีนะคะ